ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตาม เข้าชมเยี่ยมชมช่อง Am Channel นะครับ ก็วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ คลิปเกี่ยวกับวิชาการหน่อยหนึ่งนะครับก็ ทำให้กับ น้องๆคุณครูของศูนย์เด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนนะครับที่สังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ เกี่ยวกับความก้าวหน้าในวิชาชีพ นะครับ ก็ตามที่คุณครูได้ รับการบรรจุนะครับเป็นข้าราชการ นะครับแล้วก็มี วิทยาฐานะ นะครับ ในวันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการขอมี และเลื่อนวิทยาฐานะนะครับตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับปีหกหนึ่งนะครับ สำหรับคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ หรือโรงเรียนนะครับสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในการ ขอมีหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะนะครับในวิทยาฐานะชำนาญการ นะครับกศสองและชำนาญการพิเศษกศสามนะครับว่า มีกระบวนการในการดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็ต้องย้ำว่าตัวนี้เป็นหลักเกณฑ์ใหม่นะครับส่วนหลักเกณฑ์เก่าหลักเกณฑ์เก่าก็คนละเรื่องกันนะครับ คนละอย่างกัน นะครับ ก็ก่อนจะดูกระบวนการนะครับ ก่อนจะดูกระบวนการเนี่ยก็คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติของคุณครูนะครับที่จะ มี หรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะได้นะครับ ก็จะมีอยู่ ในตัวนี้นะครับ ก็วิทยาฐานะทุกวิทยาฐานะนะครับหลักเกณฑ์ใหม่ก็ต้อง เป็นครูในวิทยาฐานะนั้นมาอย่างน้อยห้าปีนะครับอย่างน้อยห้าปีนะครับนับจนถึง วันที่ยื่นคำขอนะครับ มีชั่วโมงการปฏิบัติงานในตำแหน่งครูนะครับย้อนหลังห้าปีนะครับนับถึงวันที่ขอเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า แปดร้อยชั่วโมง นะครับแปดร้อยชั่วโมง นะครับในแปดร้อยชั่วโมงก็ต้องมีชั่วโมงการมีส่วนร่วม ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือว่า พี แอล ซี นะครับก็แต่ละปีการศึกษาละไม่น้อยกว่าห้าสิบชั่วโมง นะครับ สามก็ต้องเป็นผู้ที่มีจรรยาบรรณ คุณธรรมวิชาชีพนะครับต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยนะครับ ในช่วงเวลาห้าปีย้อนหลังนะครับ ผ่านการพัฒนาตามมาตรฐานที่กกำหนดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกจกทกอบตแล้วแต่กรณีนะครับในช่วงเวลาเวลาห้าปีย้อนหลังนะครับนับถึงวันที่ขอ นะครับ ผ่านการพัฒนานี่เดี๋ยว ผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งในกระบวนการนะครับว่า ผ่านการพัฒนาพัฒนา แบบไหนอย่างไร นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ห้าก็มีผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับสายงานสอน นะครับในช่วงเวลาห้าปีติดต่อกัน นับถึงวันสิ้นปีการศึกษาก่อนยื่นคำขอนะครับและก็ผ่านเกณฑ์การตัดสินตามที่กกจกตกอบตกำหนดนะครับ ส่วนชำนาญการพิเศษนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับ ชำนาญการ นะครับในข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเนี่ยก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นครู ชำนาญการมาหรือว่ากศสองมาไม่น้อยกว่าห้าปี นะครับ ถึงจะมี คุณสมบัติยื่นเป็นชำนาญการพิเศษนะครับ ครับสำหรับกระบวนการเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะครับตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ อของครู นะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ กระบวนการนะครับเมื่อท่าน จะเริ่มดำเนินการนะครับอย่างแรกก็คือ คุณครูจะต้อง เสนอแผนการจัดประสบการณ์นะครับการเรียนรู้นะครับตารางการจัด ประสบการณ์เรียนรู้นะครับและเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ คนที่ดำเนินการก็คือครูนะครับผู้ที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ แล้วก็ เสนอให้กับผอ.กองการศึกษา นะครับ เสนอแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ให้กับผอ.กองการศึกษานะครับที่ตนเองสังกัด นะครับที่ตนเองสังกัดหรือว่าผู้ที่รักษาการผอ.กองการศึกษานะครับ จะได้ ติดตามนะครับติดตามดูแลนะครับเกี่ยวกับการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของครูนะครับ ตอนนี้ต้องเสนอตอนไหนก็คือเสนอก่อน ก่อนเริ่มปีการศึกษานั้นๆนะครับ สมมุติว่าจะเริ่มปีการศึกษาหกสามนะครับก็ต้องเสนอก่อน วันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามนะครับในในภาคเรียนปกติ นะครับ ในเรื่องของการเสนอแผนนะครับแผนการจัดประสบการณ์ก็ คุณครูคงจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่า อย่างศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมี มีหลักสูตรสถานศึกษามาก่อนแล้วนะครับแล้วก็มาบูรณาการ จากหลักสูตรลงมาเป็นแผนนะครับ อาจจะเสนอเป็น รายภาคเรียนนะครับ หรือรายปีก็ได้ นะครับ เพื่อให้ผอ.กองการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะติดตาม การจัดประสบการณ์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือ ก่อนปีก่อนเริ่มปีการศึกษา นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อดำเนินการขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ การประเมินผลงานนะครับ ที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ทุกปีการทุกปีการศึกษานะครับ ก็คือวทสอง นะครับ ผู้ดำเนินการก็คือครูนะครับ ที่ขอมีหรือว่าเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ แล้วก็คนประเมินนะครับ คนประเมินผลงาน นะครับ จากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็คือ ผอ.สถานศึกษา นะครับ ศูนย์เด็กเล็กนะครับ แต่เนื่องจากว่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ยังไม่มีผอ.ของศูนย์เด็กเล็กนะครับ ยังไม่มีหัวหน้าศูนย์ที่เป็นตำแหน่งที่แท้จริง นะครับ ยกเว้นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอาจจะมีผอ.โรงเรียน ผอ.โรงเรียนก็เป็นคนประเมินครูไป ผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปนะครับ แต่ แต่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับ เมื่อไม่มีผอ.สถานศึกษาหรือว่าผอ.ศูนย์นะครับ หัวหน้าศูนย์นะครับ ตำแหน่งที่เป็นทางการจริงๆนะครับ ตำแหน่งที่ถูกต้องตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ ของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยังไม่มี นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ในกรณีของศูนย์เด็กเล็กนะครับ ที่ไม่มี หัวหน้าสถานศึกษาหรือว่าผอ.สถานศึกษาเนี่ยอาจจะใช้ใคร ในการประเมินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดพูดในต่อไปนะครับ แต่ให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ในขั้นตอนที่สองก็คือ ในเรื่องของการประเมินผลงานนะครับวทสองเนี่ย ครูเสนอแล้วก็ผอ.สถานศึกษานะครับ เป็นผู้ประเมินนะครับ เกณฑ์การประเมินก็คือห้าปีการศึกษานะครับห้าปีการศึกษานะครับ ห้าปีการศึกษาเนี่ย ก็ต้องผ่านนะครับ ผ่านการประเมินนะครับ ผลการประเมินผ่านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามปีการศึกษานะครับ ถึงจะ ผ่านการประเมินนะครับ ทีนี้ ในช่องนี้นะครับที่เขียนว่าข้าราชการครูหรือบุคลากรทางการศึกษาแต่งตั้งโดยกจังหวัดเนี่ยก็คือในกรณีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในกรณีที่ก็คือไม่มีอ่ะไม่มีผอ.ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก็ ต้องเสนอเรื่องไปให้กจังหวัดนะครับกทกจกอบตแล้วแต่กรณีนะครับที่ที่ครูสังกัดนะครับว่า จะเป็นกรณีใดนะครับ ก็เสนอครูนะครับ หรือบุคลากรทางการศึกษานะครับ ไปให้กอนุมัตินะครับ ซึ่ง ครูที่เป็นผู้ประเมินนะครับ ต้องมีวิทยาฐานะนะครับ ไม่ต่ำกว่า ครูที่จะขอมีวิทยาฐานะนั้น นะครับ อาจจะเป็นครูของศูนย์เด็กเล็กก็ได้นะครับหรือว่าครูของโรงเรียนสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้ นะครับ ทีนี้เมื่อ ดำเนินการใน ในส่วนขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วนะครับในแต่ละปีการศึกษานะครับก็จะแบ่งการประเมินออกมาเป็น เป็นสองรอบด้วยกัน นะครับ ก็คือภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะครับ อย่างภาคเรียนที่หนึ่งนะครับภาคเรียนที่หนึ่งประเมินครั้งที่หนึ่งนะครับ ผู้ประเมินนะครับผู้ประเมินที่รับการแต่งตั้งนะครับ หรือว่าผอ.โรงเรียนนะครับ ก็จะประเมินเพื่อให้คำแนะนำนะครับ ดูว่าที่เราจัดการเรียนการสอนจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนักเรียน นะครับ มีส่วนไหนที่ยังบกพร่องยังต้องเพิ่มเติมบ้าง นะครับผู้ประเมินก็จะให้คำแนะนำนะครับ ส่วนการประเมินครั้งที่สองในปีการศึกษาก็คือภาคเรียนที่สองนะครับก็จะประเมินภาพรวมทั้งปีนะครับ ก็จะประเมินภาพรวมภาพรวมทั้งปีว่า ในปีการศึกษาเนี้ยคุณครูที่ ที่ ขอรับการประเมินผลงานเนี่ยจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ มีผล การประเมินนะครับเป็นอย่างไร นะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ผู้ประเมินนะครับผู้ประเมินก็จะสรุปผลให้ครูทราบปีการศึกษาละหนึ่งครั้งนะครับ แต่หากว่าครูไม่เห็นด้วยกับผลการประเมินนะครับจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่ นะครับ เช่น ผอ.ผ่านประเมินมานะครับผู้ประเมินประเมินประเมินว่าว่าไม่ผ่านนะครับว่าไม่ผ่านการประเมินในในปีการศึกษานี้นะครับ แสดงว่าคุณครูคงไม่เห็นด้วยแน่นอน นะครับ ถ้าประเมินผ่าน คุณครูคงไม่ทักท้วงแน่นอนนะครับ คงเห็นด้วยแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าประเมินไม่ผ่านคุณครูไม่เห็นด้วยนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้ครูได้ชี้แจงนะครับให้ครูได้ชี้แจงเหตุผลนะครับหากผู้หากผู้ประเมินนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่าถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วนะครับ แต่ครูมีความเห็นไม่สอดคล้องกับผู้ประเมินนะครับให้ผู้ประเมินนะครับเสนอนายกนะครับนายกอบตนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีแล้วแต่กรณีนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผลการประเมินของปีการศึกษานั้นนะครับ เมื่อ คณะกรรมการที่รับการแต่งตั้งมานะครับ ได้พิจารณาแล้วนะครับผลเป็นประการอย่างไรนะครับผ่านหรือไม่ผ่านก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดในปีการศึกษานั้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ ส่วนที่สองนะครับ ครับ ก็หลังจากผ่านในลำดับลำดับที่สองนะครับ ก็ <coughs> ในลำดับที่สามก็ เมื่อ <coughs> เสร็จสิ้นกระบวนการ <coughs> ในลำดับที่สองนะครับ ก็จะต้องมีการแต่งตั้งนะครับ คณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรอง ข้อมูลที่ข้าราชการครูรายงานมานะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ใครเป็นผู้แต่งตั้งนะครับ ผู้แต่งตั้งก็คือผู้ประเมินผลงานที่เกิดจากที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เป็นผู้แต่งตั้งนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ก็คือผู้ประเมินนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนก็อาจจะเป็นผอ.โรงเรียนนะครับ ถ้าเป็นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ ก็อาจจะเป็นครูนะครับ อาจจะเป็นครูที่ได้รับการแต่งตั้งจากกจังหวัดนะครับ อ่า ก็คือเป็นผู้ประเมินนะครับ ผู้ประเมินก็จะเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ เพื่อกลั่นกรองผลการปฏิบัติงานนะครับ ที่ครูรายงานในปีการศึกษานั้นๆนะครับ การแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ หรือตรวจสอบกลั่นกรองเนี่ยนะครับ ก็แต่งตั้งจากครูสพดนั้นก็ได้นะครับ หรือสพดอื่นก็ได้นะครับ หรือข้าราชการครูสังกัดโรงเรียนท้องถิ่นอื่นก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นครูที่มีวิทยาฐานะนะครับ ไม่ต่ำกว่าวิทยาฐานะที่ครูเสนอนั้นนะครับ ยื่นขอนะครับ ยื่นขอทำวิทยาฐานะนะครับ สมมุติว่าครูจะยื่นคศสองนะครับ จะยื่นขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นคศสองนะครับครูที่รับการแต่งตั้งก็ต้องมีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าคศสองอย่างนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นหน้าที่ของครูผู้ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะก็คือการบันทึกประวัติการปฏิบัติงานนะครับบันทึกโดยโดยตัวของครูของคุณครูเองนะครับบันทึกตามแบบรายงานผลการปฏิบัติงานนะครับรายบุคคลนะครับ พี พี อาร์ ต่อเนื่องครบถ้วนเป็นปัจจุบันนะครับ อันนี้จะมีแบบอยู่นะครับ จะมีแบบอยู่นะครับอาจจะอยู่ในวยี่สิบสามนะครับวยี่สิบสามเป็นแนวทางนะครับเกี่ยวกับการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับของครูตามหลักเกณฑ์ใหม่นะครับพุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูท้ายหนังสือวยี่สิบสามนะครับวยี่สิบสามก็คือตัวนี้นะครับ เป็นหนังสือของกจนะครับ กทกอบตนะครับ ก็คือในส่วนของกทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นวยี่สิบสามนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกสอง นะครับ ก็เรื่องซักซ้อมแนวปฏิบัติ ตามมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการประเมินผลงานข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ของท้องถิ่นนะครับตำแหน่งครูนะครับเพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้นนะครับพศสองห้าหกหนึ่งนะครับฉะนั้น ในแบบบันทึก พี พี อาร์ เนี่ยครับก็จะ อาจจะมี คิว อาร์ code อยู่นะครับก็สามารถที่จะ สแกนเข้าไปได้นะครับเป็นแบบรายงานผลผลสัมฤทธิ์นะครับการปฏิบัติงานรายบุคคลนะครับก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ในขั้นตอนลำดับที่สี่นะครับครูจะต้องมีการบันทึกประวัติการปฏิบัติงานด้วยนะครับ